ดูแม่กับลูกนะคะ กลัวรถไถนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ วันนี้น้องใบบุญของเรากลัวรถไถนะคะแม่ๆค่ะ ทั้งแม่เหมยทั้งน้องใบบุญนะคะ วิ่งวิ่งแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงรถไถนะคะ เนี่ยค่ะรถไถมาดันนะคะ มาดัน ตะกับน้องใบบุญกับแม่เหมยนะคะ กลัวรถไถดูนะคะ ไปหลบนะคะ <laughs> อย่าให้ออกมาได้นะคะแม่ๆค่ะน่าสนุกเลย หนูแม่เหมยกลัวรถไถนะคะ โอ้พาแม่วิ่งเลยนะคะ เอาแล้วเอาแล้วงานนี้เอาแล้ว แม่เหมยมาแล้ว มาเหมยมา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  ถอยลูกถอยมาแล้วมาแล้วมามา กลัวรถไถนะคะแม่เหมยกลัวรถไถ มาแล้ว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  แม่บุญของเราก็พาแม่วิ่งอ้อมเลยนะคะ เนี่ยออกกำลังกายอยู่ในโคกนะคะแม่ค่ะ <laughs> พ่อใหญ่คุณจันก็ยืนกินนะคะ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ ยืนกินปกตินะคะ โตตา โตตากลัวรถไถนะคะแม่ค่ะนู่นรถไถนะคะ มาดันนะคะ มาปรับ เขาจะกรีดยางนะคะ เจ้าของสวนจะกรีดยางเขาก็เอารถไถมาดันให้ ที่จะได้ไม่รกนะคะ ดันออก ใบบุญไม่มีที่ป่าเที่ยวแล้วนะคะ รถไถมาดันแล้วใบบุญ ไม่มีป่าเดินเล่นแล้วนะคะ รถไถมาดันออกหมดแล้วนะคะเล่นแล้วก็ฉี่หรือเปล่า ดูท่านะคะท่าฉี่นะคะโอ้ยกลางขา180 360 องศาเลยนะคะแม่ๆโอ้ปวดอื้อ นี่ดูนะคะกลางขาแบบสุดยอดเลยนะคะแม่ๆค่ะ ดูท่านะคะท่าโอ้โหสุดยอดเลยท่าเนี่ย โอ้กลางแบบสุดยอดเลยนะคะแม่ๆค่ะ ปวดอื้อนะคะ ปวดอื้อดู ตัวรถไถจน อื้อแตกเลยนะคะแม่ๆค่ะดู มาใกล้แล้วนะคะมาใกล้ๆแล้วเนี่ยไถตรงนี้นะคะ ไถโล่งหมดเลยนะคะแม่ๆค่ะ ไม่มีสวนหญ้าไม่มี ที่ให้น้องใบบุญเล่นแล้วนะคะ นี่กลัวรถไถมากเลยแม่เหมยเป็นช้างที่กลัวรถนะคะ ได้ยินเสียงรถไถ อ๋อปวดอึยังไม่เสร็จอีกนะคะ กลัวรถไถมาก อ๋อมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วดูแม่เหมยตาตื่นเลยนะคะแม่คะกลัวนะคะกลัวรถ กลัวรถเลยโหหัวเชิดเลยนะ <laughs> เป็นไรลูกเป็นไรรถไถโอ้รถไถรถไถ กลัวกลัวกลัวรถไถนะคะ วันนี้พาแม่วิ่งออกกำลังกายอยู่ในบ้านเลยนะคะ <laughs> งานเข้าแม่เหมยแล้วทีนี้ <laughs> วิ่งตามลูกสาวนะคะแม่คะ เอาอีกแล้วแกด้วยนะไม่บุญ <laughs> โอ้ยังไม่เสร็จอีกนะคะแม่คะ มัวกลัวรถไถนะคะไม่เสร็จสักทีเลย มาดูกลางนะคะดูกลางค่ะ <laughs> ไม่บุญ <laughs> ทั้งอยากวิ่งทั้งปวดอื้อทั้งอยากวิ่งนะคะแม่คะ <laughs> ยืนฟังแล้วนะ อะไรนี่มาหันหลังอื้อใส่กล้องยังไงนี่ ไม่บูหนูอยากกินนมด้วยอยากอื้อด้วย พ่อใหญ่ขุนช้างก็ยืนนะคะยืนมอง ไปแล้วนะคะตอนนี้รถไถไปแล้วโน่นไปทางโน้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ดันเรียบเลยนะคะ นะคะ ไม่ให้รกนะคะดันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดันมาจากทางโน้นอีกนะคะโน้นรถไถไปแล้วค่ะ พักเที่ยงแล้วนะคะ ตุตะของเราก็รถไถไปแล้วพาแม่วิ่งนะคะเห็นรถ แม่หมวยก็กลัวรถเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็พักแล้วนะคะ ชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ควานเหมยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ